หมอนไม้ต่างหมอนก็เคยหนุน <laughs> อยากที่จะใช้ชีวิตแบบนี้บ้างจังนะคะ เป็นคนชอบนะ ชอบ ชอบอะไรแบบนี้นะ แค่ชื่อเพจชื่อ Facebook นี่ก็น่าสนใจแล้วนะคะ อย่างไรขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจเลย <laughs> มีเรื่องราวของภาวะน้ำท่วมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวช่วง สิบสี่นาฬิกาไปแล้วเนี่ยนะคะ สาวองครักษ์จะ ต่อสายตรงไปทางมีพี่นักจัดรายการวิทยุที่มีโอกาสได้รู้จักกันนะคะ ไปรู้จักกันที่กรุงเทพมหานครนู่นนะคะ เจ้าของ สถานีวิทยุ น่านล้านนานะคะ จังหวัดน่านก็ทราบว่าน้ำท่วมด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวสาวองครักษ์จะต่อสายตรงไปเลย ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขาเขาทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไป ไถ่ถามซิว่ามันอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยน้ำท่วมหนักเลยดูจากภาพ คลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็ เป็นห่วงนะคะ แล้วพี่ก็เป็นคนน่ารักนะ ดีเจไก่นะคะ ดีเจกุ๊กไก่ พี่ก็เป็นนักจัดรายการมา สามสิบ กว่าปีแล้วอะนะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวช่วง สิบสี่นาฬิกาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวครักลองพูดคุยซิ เพราะว่า เพื่อนร่วม ประเทศของเราเนี่ยนะคะ เดือดร้อนเนี่ยเราก็ อยากที่จะช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของกำลังใจก็ยังดีนะในรูปแบบต่างๆนะคะ เอ้า เดี๋ยวช่วงช่วงต่อไปช่วงต่อไปนะคะ ฝากกันไว้ค่ะกันไว้ด้วยละกันค่ะ เดี๋ยวมองดูเวลานะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตส่งคุณผู้ฟังเป็นเพลงสตริงใหม่ละกันนะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเนี่ย ส่วนเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สองชั่วโมงก็จะเป็นเพลงสตริงเก่านะคะ เพลงนี้เพลงที่ น้องหลิงหลิงควองนะคะ ได้ขับร้องกันไว้ เธอ รับบทคุณหมอฟ้าลดานะคะ แห่งซีรีส์เรื่องใจซ่อนรักนะคะ ลาจอไปเมื่อ วันจันทร์ก่อนนู้นนะคะ เป็นนักแสดงของทางช่องสามนะคะ แล้วก็ละครเออซีรีส์นะ ซีรีส์เรื่องนี้ หลายคนเนี่ยนะคะ ชื่นชอบจังเลยอ่ะ น้องออมกรณพัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นทายาท บันเทิงของคุณก้อยนะคะ ณฤมลพงศ์สุภาพนะคะ หลายคนประทับใจส่งทิ้งท้ายชั่วโมงให้คุณฟังได้ฟังกันเพลงนี้มีชื่อว่าสุดท้ายฉันก็เจ็บ เสียงเธอน่ารักดีนะคะ การแสดงก็ดีดีสวยแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะสาวท่านนี้นะคะ
ใจ รักใครก็เป็น
ชั่วโมงหน้าเจอกันค่ะ
ให้มองเห็นทางภาพ